ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 3 วิธีออมเงินอย่างไรให้รวยครับ ครับ มีใครบ้างเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า ต้นเดือนลันลาเงินออกกินเที่ยวช็อปจุใจ กลางเดือนเงินเดือนร่อยหรอ หนี้บัตรเครดิตเพิ่ม จากการ กินข้าวร้านอาหารในห้าง ก็ต้องหาร้านอาหารข้างถนนกินแทน ปลายเดือนนั่งลุ้น เงินเดือนที่เหลือต้อง ยื้อให้ถึงวันที่เงินเดือนออก ต้นเดือนร่าเริงใหม่เหมือนเดิม ครับ อยากถามว่าเงินออมล่ะไปอยู่ที่ไหน หากคุณไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในวงจรตุ้มๆต่อมๆ เดือนชนเดือนแบบนี้ คิดว่าเราคงต้อง มาหาวิธีการใช้เงินออมเงินกันใหม่แล้วล่ะ คุณสามารถออมเงินง่ายๆ แบ่งเป็น 3 วิธีดังนี้ครับ 1. การออมเงินอัตโนมัติ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจ นั่งนับเงิน แล้วต้องออมเองคือ ใช้บริการออมเงินอัตโนมัติของธนาคาร พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ ก็โอนออกปั๊บเข้าบัญชีเงินออมของเราทันที โดยสามารถเลือก โอนบัญชีเงินออมที่เราเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็น เงินฝากสำหรับกองทุนรวมหรือบัญชีฝากประจำของเรานั่นเอง ก่อนจะ กำหนดจำนวนเงินที่คุณต้องการโอนอัตโนมัติคุณควรรู้ จะต้องหาก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายรายเดือนเท่าไหร่ เงินใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ และต้องออมเท่าไหร่ โดยคุณสามารถแบ่ง รายได้ออกเป็น 3 ส่วนง่ายๆ ดังนี้ เงินออมประมาณ 20-30% รายจ่ายต่อเดือนประมาณ 45% และเงินที่เราใช้ ที่ เหลือจากการออมและรายจ่ายแล้วประมาณ 25% ครับ ครับ วิธีการออมเงินมีหลายวิธี คุณสามารถเลือกออมโดยใช้ ลงทุนกองทุนแทนได้ เพราะจะช่วยให้คุณออมได้ แถมอาจจะมีเงินปันผลให้คุณได้ด้วย ประการแรกที่ต้องทำคือ จะต้องตั้งเป้าหมายให้ได้ก่อนว่า เราจะออมเงินให้ได้เท่าไหร่ ภายในระยะเวลาที่คุณกำหนด จะ 3 ปีหรือ 5 ปีก็แล้วแต่คุณจะเห็นเหมาะสม ลักษณะการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเอง แล้วการออมเงินจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเลยครับ ครับ ข้อ 2 การเปิดบัญชีเงินออม การเปิดบัญชีเงินออมก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยให้เราออมเงินได้ดีขึ้น โดยบัญชีเงินออมก็มีหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ จะดูแค่ระยะการลงทุนก็ไม่ได้ แต่จะต้องดูถึงเป้าหมายที่เราต้องการและระยะเวลาที่เราต้องการบรรลุเป้าหมายการออมเงินของเราเป็นหลัก และดูว่าการลงทุนออมเงินรูปแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรามากที่สุดครับ คุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงหรือเปล่า หรือชอบแบบลงทุนแล้วดูมั่งไม่ดูมั่ง หรือลงทุนแล้วลืม 3 ปี 5 ปีค่อยกลับมาดูกันอีกที แล้วเป้าหมายการลงทุนของคุณคืออะไร เพื่อใช้ฉุกเฉิน เพื่อสร้างความมั่นคง หรือเมื่อเกษียณจะได้สบายครับ ระยะสั้นเป็นการเก็บเงินเอาไว้เผื่อฉุกเฉินสามารถถอนออกได้ หากจำเป็น อาจจะต้องฝากกับกองทุนรวมตลาดเงินก็ได้ หรือจะเป็นบัญชีฝากไม่ประจำก็ได้ ระยะกลางครับ เก็บเพื่อการลงทุนเพื่อต่อยอดได้แก่บัญชีฝากประจำ กองทุนรวมตลาดทุน ออมทอง ออมหุ้น หุ้นปันผลทั้งหลายเป็นต้น ระยะยาวครับ เป็นการออมเงินเอาไว้เพื่อเกษียณอายุได้แก่ RMF ประกันชีวิตแบบบำนาญหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นต้นครับ ครับ ข้อที่3ครับ การทำบัญชีการใช้จ่าย วิธีนี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากครับ เป็นการเก็บออมเงิน และวางแผนการใช้เงินเดือนของเราครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องกำหนดและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่า วันวันหนึ่งเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ จัดให้ง่ายคือได้เงินเดือนมาให้หักส่วนที่เป็นเงินออมออกมาก่อน แล้วหักค่าใช้จ่ายรายเดือนออก ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จิปาถะอะไรทั้งหลาย แล้วเอาเงินที่เหลือมาเฉลี่ยต่อวัน ก็มีอีก2วิธีทำก็คือกดเงินรายวันโดยจะต้องหาตู้ ATM ที่เป็นของสาธารณต้องเป็นธนาคารของเราจะได้ไม่เสียค่าบริการครับ แล้วกดมาแค่ใช้ในวันนั้นห้ามเกิน หรือเอาเงินส่วนที่จะใช้วันต่อวันทั้งเดือนไปแลกเป็นแบงค์ร้อย แล้วนำมามัดใส่ถุงเก็บแบ่งเป็นรายวันเลยก็ได้ สมมุติว่าได้เงินเดือน 15,000 แล้วเก็บทันที 5,000 เข้าบัญชีเงินออมหรือบัญชีกองทุนอะไรก็ได้ แต่เอาเป็นว่า 5,000 บาทนี้เราไม่สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนครับ ที่เหลืออีก1บาทก็เอาไปใช้ดังต่อไปนี้ครับ ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตรวมแล้วเป็นประมาณ 4,000 บาทครับ ค่าโทรศัพท์ประมาณ 450 บาทครับ ค่าเดินทางประมาณ 1,500 บาทครับ และค่ากิน 3,000 บาทครับ รวมทั้งหมดเป็นเงิน 8,980 บาท เงินที่เราจะเหลือก็ประมาณ 1,020 บาท เงินส่วนนี้เราจะเอาไปเก็บเพิ่ม หรือว่า จะนำไปใช้ในส่วนต่างๆอะไรก็ได้ครับ มันทำให้เรารู้ถึงยอดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน และมีวินัยในการเก็บออมมากขึ้นครับ ครับ ขอขอบคุณครับ